สวัสดีครับ FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับ SJC เซลจืด Channel กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเอาใจสายโลจิสติก Flash Kerry SME พ่อค้าแม่ขาย สายธุรกิจรถสองแถว และผู้ที่กำลังมองหารถใช้งานทั่วไป คลิปนี้ผมมีของมาขาย เป็นรถกระบะไททันตอนเดียวที่คุ้มค่ามากๆ จะคุ้มค่ายังไง มีออปชั่นอะไรบ้าง มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ รถกระบะคันที่จอดหล่อๆอยู่ตรงหน้านี้คือไทรทันตอนเดียวสุดคุ้ม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 500,000 ต้นๆ และพิเศษสำหรับผู้ที่เครดิตดีมีอาชีพที่ชัดเจน ฟรีดาวน์กันไปเลย จะไปดูรถมือสองทำไม ในเมื่อรถใหม่ป้ายแดงคันนี้ค่างวดมันพอๆกับรถมือสอง มีทั้งแบบต่อคอกเสริมแหนบเพลาลอยให้เลือก หรือจะเลือกซื้อแบบหัวกระสือ เอาไปทำฟู้ดทรัคทำรถสไลด์ เอาไปทำรถบ้านรถแคมปิ้ง ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หากอยากชมคลิปหัวกระสือ หรือรถคอกเสริมแหนบเพลาลอย แตะที่ลิงก์ข้างบนเราจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วก็ย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังก็ได้นะครับ FC สำหรับคันนี้ก็จะมาในดีไซน์แบบ Advanced Dynamic Shield Design นะครับ ดูเผินๆ ก็จะหล่อเหมือน Triton Athlete ในส่วนของกระจังหน้าและกันชน เราจะทำเป็นสีดำเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลรักษา สามารถใช้งานแบบสมบุกสมบันได้เต็มที่เลย ไม่ต้องกลัวว่าสีจะลอก สีจะถลอก ขับขี่ได้อย่างสบายใจอย่างแน่นอน แต่หากลูกค้าท่านใดต้องการทำสีกันชนหน้าให้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แจ้งเซลล์จืดมาได้เลย เดี๋ยวเนรมิตให้ ผมจะจัดราคาหลังร้านให้เลย ราคาประหยัดกว่าไปทำเองอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของเครื่องยนต์จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล common rail 2,500 ซีซี พร้อมเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์ ให้แรงม้าสูงถึง 128 แรงม้า ซึ่งมันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานอย่างทั่วไปนั่นแหละ รถสมัยก่อนแค่ 80-90 แรงม้า ผมยังเห็นขับซิ่งอยู่เต็มท้องถนนกันอยู่เลยสำหรับความคุ้มค่าแรกก็คือ รถคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แยกโคมไฟสูงและไฟต่ำออกจากกันอย่างอิสระ ซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะให้ความสว่างที่สูง ลำแสงพุ่งตรง จะเปลี่ยนเป็นหลอดซีนอนก็สามารถทำได้ง่าย ซึ่งรถที่แพงกว่านี้บางยี่ห้อยังไม่กล้าใส่มาให้เลยนะครับ แต่คันนี้จัดมาให้เลย คุ้มค่าที่ 2 คือช่องสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกทรงกลม สามารถสั่งจาก Lazada Shopee แค่ไม่กี่ร้อยบาทมาติดตั้งได้เลย เพราะว่ามีการวางระบบไว้รองรับหมดแล้ว สมัยนี้ไฟตัดหมอกแบบ LED เทพๆ สว่างกว่าไฟหน้ารถยนต์ด้วยซ้ำ สำหรับรุ่นนี้นอกจากจะฟรีดาวน์แล้ว เรายังมีของแถมพื้นฐานให้นะครับ มีฟิล์ม มียางรองพื้นให้ มีกระบะไลเนอร์ให้ กรอบป้าย น้ำมัน ประกันชั้นหนึ่งค่าจดทะเบียนพรบอะไรพวกนี้มีให้อยู่แล้วนะครับ คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปอย่างแน่นอน ความคุ้มค่าถัดมาคือระบบเบรกถึง 2 ระบบ ได้แก่ระบบเบรก ABS ช่วยป้องกันล้อล็อกในขณะเบรกฉุกเฉิน แม้ในขณะฝนตกหนักหรือถนนเปียกลื่น ทำงานคู่กับระบบกระจายแรงเบรก EBD ช่วยให้ระยะเบรกสั้นลงแม้ในขณะบรรทุกหนัก สำหรับยางรุ่นนี้มาพร้อมกับยางขนาด 195 R15C ล้อกระทะเหล็กขนาด 15 นิ้ว อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่มันทนเหลือเชื่อ สำหรับยางซีรีส์นี้ก็จะเหมาะสำหรับการบรรทุกหนัก ราคาไม่แพง หาแม็กใส่ง่าย ด้านท้ายออกแบบใหม่ ให้ดูสวยงาม ลงตัว มีหูร้อยเชือกอยู่ด้านนอกของกระบะ คุ้มค่ากว่าด้วยมือเปิดฝาท้ายแบบ One Touch ความคุ้มค่าถัดมาคือการติดตั้งกระบะไลเนอร์ออกจากโชว์รูมเลย คุ้มค่ากว่าด้วยไฟท้ายและไฟเบรกแบบ LED ที่ให้ความสว่างสูง ความร้อนน้อย กินไฟต่ำ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า และที่สำคัญน่ะมันดูเท่กว่าด้วยเวลาเรามองตอนกลางคืน หากสนใจรุ่นนี้ อย่าลืมโทรหาเซลล์จืดนะครับ 084-516-4583 ID Line นิวัฒน์-KK ทำสัญญาและส่งมอบรถถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ ความคุ้มค่าถัดมาคือกระจกไฟฟ้าปรับขึ้นลงทั้ง 2 บาน และปรับลงออโต้ในฝั่งคนขับ และคุ้มค่ากว่าด้วยระบบ central lock ซึ่งข้อดีคือเราสามารถไปเปลี่ยนเป็นกุญแจรีโมทภายหลังได้ เพราะว่ามีการติดตั้งมอเตอร์ไว้ภายในอยู่แล้ว ไปสั่งร้านกุญแจทำกุญแจรีโมทให้ราคาไม่แพงนะครับ FC คุ้มค่าถัดมาคือพวงมาลัย power แบบปรับระดับได้ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยจำนวน 2 ใบ ช่วยเสริมความปลอดภัยในขณะเกิดอุบัติเหตุ จอแสดงผลการขับขี่แบบสีส้ม ให้อารมณ์สปอร์ตเต็มพิกัด มองเห็นข้อมูลได้อย่างชัดเจนเต็มตา เครื่องเสียงเป็นแบบ CD MP3 USB พร้อมช่องต่อสายแบบ AUX หากเราไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนได้ภายหลัง ทุกวันนี้เครื่องเสียงไม่แพง ระบบสัมผัส Android Auto Apple CarPlay ราคาแค่หลักพัน อุ่นใจกว่าด้วยเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ซึ่งเกียร์ลูกนี้ได้รับการยอมรับว่าทนทาน อึด ถึก รองรับการใช้งานหนักได้สบายๆ และที่สำคัญมันมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน คุ้มค่ากว่าด้วยเบาะหนังไวนิลสีเทาเข้ม พร้อมเจาะรูระบายความชื้น เป็นแบบแยกส่วนได้ เอนได้ ซึ่งแน่นอนข้อดีของเบาะหนังก็คือมันมีความหรูหรา เปื้อนยาก ทำความสะอาดง่าย และที่สำคัญมันไม่เก็บฝุ่นอีกด้วยนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถใช้งานจริงๆ เครดิตดี มีอาชีพที่ชัดเจน ฟรีดาวน์ค่างวดพอๆกับรถมือสอง แต่ว่ารับประกัน 5 ปี มีออปชันและระบบความปลอดภัยที่คุ้มค่ามากๆ ไทรทันตอนเดียวคันนี้คือคำตอบ โทรหาเซลล์จืดได้เลยนะครับ 084-516-4583 ID Line นิวัฒน์-KK
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ
สำหรับสีก็มีให้เลือกทั้งหมด 2 สี ได้แก่ สีขาว และสีบรอนซ์เงิน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ